คลิปนี้นะครับผมก็ขอมารีวิวกับหนังที่เป็นกระแสทางช่อง Netflixth นะครับกับ thedevilallthetime สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน ก็นับว่าเป็นหนังที่น่าจับตามองอีกเรื่องนะครับ ทั้งชื่อเรื่องทั้งเส้นเรื่องทั้งทีมผู้สร้างและดารานักแสดงที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่น่าถูกจับตามองในช่วงกระแสช่วงนี้จริงๆครับผม ก็ก่อนจะดูคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ หรือว่าใครที่ ดูทางแฟนเพจหรือว่า Blockdit นะครับ ก็ฝากกดถูกใจหรือว่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับหนังเรื่อง thedevilallthetime นะครับ กำกับโดยอันโตนิโอ แคมปอส บทโดยโดนัลด์ เรล พาร็อก นำแสดงโดย ทอม ฮอลแลนด์ โรเบิร์ต แพตตินสัน บิล สกาการ์ด เซบาสเตียน สแตน แฮร์รี่ เมลริง เอลิซา สแกนเลน เจสัน คลาร์ก เฮลลี่ เบนเนต มีวา วาชิคอฟสกา ไรลี่ คีโอ และหนังเรื่องนี้จัดจำหน่ายโดย Netflixth โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะกระแสมาแรงและก็ดีมากๆนะครับ โดยส่วนตัวผมเห็นตั้งแต่ทอม ฮอลแลนด์ โรเบิร์ต แพตตินสัน เซบาสเตียน สแตน แฮร์รี่ เมลลิง หรือว่าบิล สกาการ์ดเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าต้องเป็นหนังที่รีบดูให้ได้เลยนะครับ กับทาง Netflixth ซึ่งพอดูแล้วนะครับ ปรากฏว่า โอ้โห หนังเรื่องนี้เนี่ยเล่าเรื่องนะครับ หรือว่าปม หรือว่าวิธีการถ่ายทอดของหนังเรื่องนี้นะครับ เรียกได้ว่าหนักหน่วงและมีศาสตร์แห่งศิลปะของการทำหนังแบบเต็มๆ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบเสพงานหนังที่เรียกได้ว่าเป็นงานทั้งมีงานดีไซน์ งานอาร์ต งานคิดบท หรือว่าศิลปะแห่งการเล่าเรื่องไปจนถึงดนตรีประกอบและฝีไม้ลายมือของนักแสดงเนี่ยดูเรื่องนี้เลยครับ น่าจะชอบกันทุกคนอย่างแน่นอน มาทีละจุดเลยแล้วกันครับ ด้านแรกก็คือเรื่องของบทภาพยนตร์นะครับ หนังเรื่องนี้บทภาพยนตร์นะครับ ผมบอกตรงนี้นะว่ามีศิลปะแห่งการเล่าเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ใครที่ชอบงานแนวมาร์ติน สกอร์เซซีหรือว่าดูหนังแบบ The Irishman มาเนี่ย ผมคิดว่าดูเรื่องนี้แล้วน่าจะชอบครับ วิธีการเล่าต่างๆนะครับ ฝีไม้ลายมือการสลับบทผูกโยงเรื่องนะ เรียกได้ว่ามีชั้นเชิงนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องแบบเนิบๆ แต่การเดินแต่ละซีนแต่ละองค์เฉลยทีละจุดเนี่ยหนักแน่นหนักหน่วงนะครับ คนที่จะดูหนังเรื่องนี้ควรจะเรียกได้ว่า สิบเจ็ด ปีขึ้นไปเนี่ยน่าจะดูแล้วคิดว่าน่าจะชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยาวชนดูก็น่าจะมีผู้ปกครองคอยชี้แนะชี้เตือนนิดนึง เพราะว่าซีนความรุนแรง ฉากรุนแรงต่างๆ หรือว่าเนื้อเรื่องที่สะท้อนออกมาเนี่ยค่อนข้างจะหนักมากเลยทีเดียว ฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบหนังดราม่า หนังสะเทือนอารมณ์ หนังที่มีซีนความรุนแรงต่างๆ ดูเรื่องนี้แล้วน่าจะอินได้ไม่ยากครับ เป็นหนังที่บอกได้เลยครับว่ามันออกมาเพียวแบบเรียวๆจริงๆ ด้านที่สองนะครับคือดารานักแสดงเรียกได้ว่าเป็นการรวมดารามากฝีมือเอามาไว้ในเรื่องนี้กันอย่างคับคั่งครับ แล้วเราจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของแต่ละคนนะ อย่างเช่นทอมฮอลแลนด์เนี่ยมาเรื่องนี้มาแบบซีนหนักหน่วง เน้นบีบอารมณ์หรือว่าโรเบิร์ตแพตตินสัน เซบาสเตียนสแตนพี่แขนเหล็กของเราเนี่ยหรือว่าแฮร์รี่เมริงเนี่ยก็แสดงโอ้โหเรียกได้ว่าทักษะทางฝีมือการแสดงเนี่ยเอาออกมาแบบเต็มๆนะ โดยเฉพาะบิลสกากาดนะฮะมาแบบตอนต้นเรื่องแต่แบบเฮ้ยเราเห็นพี่เขาเป็นแบบหนังเรื่องอิดเป็นตัวตลกมาเรื่องนี้ได้เห็นการแสดงแบบเป็นหน้าเป็นตาแบบจริงๆจังๆนะครับแต่คนที่ผมชอบเลยจริงๆนะก็คือโรเบิร์ตแพตตินสัน โอ้โหล้างสลัดภาพความเป็นโรเบิร์ตแพตตินสันออกไปได้หมด ก็ลองไปดูเอาเองนะครับว่ารู้สึกกันอย่างไรก็มาแชร์กันแล้วกัน อีกคนนึงเจสันคลาร์กนะครับ เจสันคลาร์กเนี่ยเราจะเห็นแบบบทซีนดราม่าหลายเรื่องนะ โดยเฉพาะ Pet Sematary เป็นต้น เราก็จะได้เห็นความ สามารถทางด้านการถ่ายทอดของดารา ซึ่งเรื่องนี้ดาราทุกคนทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว มิติของตัวละครแต่ละตัวที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันสัมผัสและสะพรึงได้จริงๆฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยกนิ้วให้เลยกับดาราทุกคน ทีม casting และ ทีมนักแสดงไม่ว่าจะเป็นตัวเอกหรือว่าตัวสมทบเนี่ยยอดเยี่ยมหมดทุกคนครับ มีชั้นเชิงเรียกได้ว่าใส่ออกมากันไม่ยั้งไม่ยั้งมือการแสดงกันเลยทีเดียวโอ้โหแววตาท่าทางออกมาแบบสุดจริงๆครับ ด้านต่อไปก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีและเสียงนะครับ ในด้านนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่ เรียกได้ว่าไม่รู้จะติตรงไหนครับสำหรับหนังเรื่องนี้ คือเราปักธงไว้ก่อนนะว่านี่คือหนังดราม่าที่สะท้อนความเป็นหนังอาชญากรรมผูกโยงกันอย่างมีชั้นเชิง เนื้อเรื่องมานิ่มๆเนิบๆเล่าเรื่องชีวิต แนวคิดที่สะท้อนความคิดของคนคนหนึ่งออกมา ฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องเดินเรื่องกระชับฉับไว หรือว่ามีสีสันให้ความบันเทิงเต็มขั้น หนังเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรแบบนั้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาคาดหวังความหม่นหดหู่ สะท้อนสะเทือนอารมณ์จริงจัง และมีศิลปะแห่งการเล่าเรื่องเนี่ย ใครที่เป็นแฟนหนังสไตล์เนี้ยบอกเลยนะครับว่าคุณจะชอบ ชอบจริงๆ ใครที่ชอบหนังแบบ No Country for Old Men The Irishman อ่า The Green Mile อะไรอย่างเงี้ยครับ ดูเรื่องนี้เราจะรู้สึกว่า มันโคตรใช่เลย ดูเรื่องนี้น่าจะอินได้ไม่ยากเรียกได้ว่าผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามีความเป็นลายเส้นของมาร์ติน สกอร์เซซีมากพอสมควรเหมือนกัน ฉะนั้นใครที่เป็นแฟนของมาร์ติน สกอร์เซซีเนี่ยดูเรื่องนี้น่าจะชอบครับ ที่สำคัญนะไม่ว่าจะเป็นการร้อยเรียงฉากแสงสีต่างๆ โอ้โห หรือว่ามุมกล้องมุมภาพทำออกมาได้ดีงามมากๆ เหมือนเป็นงานศิลปะหนังที่ทำออกมาได้แบบลงตัวพอดีเป็นงาน art ที่ mass คนที่ดูหนัง art กับงาน mass งานตลาดดูได้ทั้งสองฝั่ง และที่ผมชอบมากนะครับก็คืองานเสียงหรือดนตรีประกอบ sound ประกอบต่างๆ โอ้โห เรียกได้ว่าตอนจบเนี่ย ผมปรบมือเลยนะฮะ ดนตรีมันสะท้อนแล้วก็ส่งกับอารมณ์ของหนังได้แบบดีงามมากๆ คือถ้าหนังเรื่องนี้เข้าโรงนะครับ หรือว่ามีสิทธิ์เข้าไปชิงลูกโลกทองคำอะไรออสการ์เนี่ย ผมเชียร์เลยนะ ผมเชียร์จริงๆ คือเข้าชิงได้หลายรางวัลมากๆเลยกับหนังเรื่องนี้ The Devil All the Time เนี่ย และผู้กำกับคนนี้ก็ต้องปรบมือให้เลยนะครับ ก็มีชื่อว่า แอนโตนิโอ แคมปอส ผมบอกเลยนะครับว่างานนี้ ทำให้มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นไปไกลอีกพอสมควรเลยทีเดียว ฉะนั้นนะครับหนังเรื่องนี้ thedevilallthetime ทาง Netflixth เนี่ย ผมดูแล้วผมรู้สึกชอบชื่นชมมากๆ คะแนนเต็มเต็มสิบเนี่ย ผมจึงให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เก้า เต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ thedevilallthetime เต็มสิบผมให้คะแนน เก้า เต็มสิบ เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ทำออกมาได้ตอบโจทย์คนที่ดูหนังสายจริงจังเรียวๆ หรือว่าหนังที่หม่นหดหู่มีความเป็นศิลปะ แล้วก็ดูไม่ยาก มีวิธีการเล่าเรื่องที่มีชั้นเชิงค่อนข้างจะ เรียกได้ว่า มีกลยุทธ์ในการเล่าเรื่องครับ หนังเรื่องนี้เป็นอะไรแบบนั้นทั้งหมดเลย เรียกได้ว่ามีความเป็นศิลปะของหนังที่สูงมาก ส่วนตัวผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องนี้นี่น่าจะเข้าโรงนะ อยากให้ไปชิงออสการ์ อยากให้ไปชิงหลายๆรางวัลที่เรื่องนี้ควรจะได้เข้าชิง และผมคิดว่าดารานักแสดงเนี่ย เรื่องนี้ก็สามารถเข้าชิงได้ด้วยนะครับ เป็นหนังที่ โอ้โห เรียกได้ว่ามัน มันมีคุณค่าแห่งการเป็นศาสตร์แห่งศิลป์ของหนังทั้งหมดได้ในเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยจริงๆ เอาเป็นว่าใครดูเรื่องนี้แล้วชอบไม่ชอบอย่างไรก็มาอธิบายมาเล่ามาแชร์กันได้นะครับ แต่หนังเรื่องนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่า ไม่ได้ทำมาให้คนทุกประเภทดูนะ ก็จะมีคนเฉพาะกลุ่มเหมือนกัน ใครที่ชอบดูงานหนังจริงๆจังๆ และงานดราม่าซีนที่ทำให้เห็นถึงความเป็นศิลปะของหนังเนี่ย ดูเลยครับ นี่เป็นหนังศิลปะที่แมสและดูได้ไม่ยากและทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียว ส่วนตัวผมให้ เก้า เต็ม สิบ ครับ ก็ใครดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกอะไรอย่างไรกันบ้างนะ ก็มาคอมเมนต์กันได้เลย ที่สำคัญนะครับ สิ่งที่ผมพูดเป็นความรู้สึกความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ อย่าเอาคำพูดของผมมาตัดสินนะครับ ว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไร ควรจะดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองครับ ก็สตรีมมิ่งได้แล้วทาง Netflixth แนะนำนะ เปิดสมาร์ททีวีดูแล้วเปิด ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ดนตรีจะล้อมเรากับภาพที่เล่าเรื่อง กับพลังของดาราที่ทำออกมา ซึ่งทุกอย่างมันตอบได้เลยครับว่าผู้กำกับคนนี้พิถีพิถันขนาดไหน นี่แหละครับคือทั้งหมดทั้งมวลของ The Devil All the Time อ่ะ เอาเป็นว่าเป็นหนังหนึ่งเรื่องที่ไม่อยากให้นักดูหนังทุกท่านพลาดนะครับ ดูแล้วก็มาแชร์ คะแนนกันด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน หรือกดถูกใจ กดไลค์ กด Dislike หรือว่ากดแชร์กันได้เลยนะครับ กับหนังเรื่องนี้กับช่องนี้มาดูหนังกัน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูหนัง ขอให้เต็ม feeling ไปกับ The Devil All the Time เราจะได้เห็นพลังของทอมฮอลแลนด์และหลายๆคนอย่างเต็มเปี่ยม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ